เอ็มพิ้งกี้จับเข่าคุยเรื่องร้ายแรงในชีวิตเผยความจริงที่เกิดขึ้น เอ็มบุษราคำเผยคลิปเพื่อนสนิทพิ้งกี้สาวิกาดาราในดวงใจเด็กยุค 90 หลังเจอกันครั้งสุดท้ายตอนพิ้งกี้ไปเยี่ยมเอ็มคลอดลูกสาว เอ็มมีเรื่องสารภาพเพื่อนซี้ว่าตัวเองเป็นแฟนคลับพิ้งกี้ตั้งแต่พิ้งกี้ยังเป็นดาวพระศุกร์ไม่เคยบอกเพราะว่าเขินมากๆ ตอนเด็กๆเวลาไปไหนพ่อก็จะบอกอย่างนู้นอย่างนี้ให้ยิ้มแจ่มใสเหมือนพิ้งกี้ พิ้งกี้อย่างนั้นพิ้งกี้อย่างนี้อย่างนู้นบ้าง รู้จักกันได้ยังไงเอ็มบอกว่าไอ้นภัชริน เพื่อนสนิทอีกหนึ่งคนแนะนำให้รู้จักพิ้งกี้ก็บอกว่าต้องขอบคุณไอซ์ด้วยที่ทำให้เราทั้งสองคนได้รู้จักกัน เจอกันครั้งแรกพิ้งกี้ก็จำเหตุการณ์ไม่ได้แล้ว เอ็มเล่าว่าเจอกันที่ร้านอาหารจริงๆไม่กล้ามาเจอ รู้สึกการเป็นเพื่อนดาราน่ากลัวและล่อแหลม วงการมายาอันเนอจริงๆมันควรจะ proud วงเล็บทำท่ากอดอก proud มากๆ พอเดินเข้ามาก็บอกว่าสวัสดี เสียงเล็กน้อยทำท่าอ่อนน้อม กูก็คิดในใจมึงเล่นละครเยอะเปล่าวะทางด้านพิงกี้เปิดใจบางว่าเรารู้สึกว่าเอ็มเป็นลูกน้ำมัมฉันคือใคร ฉันคือสาวิกาชยเดชดาราคนหนึ่ง เอ็มเถียงว่าก็คนที่เกรงใจควรจะเป็นกู เพราะว่ามึงพิงกี้สาวิกาเลยนะเว้ย แล้วกูเป็นใคร อันนี้คือสิ่งที่กูคิด ทางด้านพิงกี้ก็บอกว่ากูก็คิดว่ากูเป็นใคร เอ็มบอกอีกทีว่าคิดว่าเขาต้อง proud ในตัวเอง เพราะว่าเขาเป็นดาราดัง คิดว่าต้องเป็นคนร้ายๆ แต่ลบภาพทิ้งไปเลยค่ะ เราไม่เข้าใจวงการบันเทิง ภาพที่เราเห็นดาราอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น แล้วจากที่มองเห็นพิงกี้เป็นคนร้ายๆ พอรู้จักกันแล้วทำไมมันเป็นคนอย่างนี้ พิงกี้ก็ยอมรับว่าคุยกับเอ็มแล้ว energy เดียวกัน อยู่กับแกแล้วสบายใจไม่รู้สึกอะไร ทางด้านเอ็มก็ยอมรับว่าคลิกกันไม่ต้องวางฟอร์มกัน คนจะมองว่ามันซับซ้อนแต่จริงๆแล้วมันค่อนข้างใสซื่อเลย สิ่งที่ทำให้สนิทกันมากขึ้นก็คือเอ็มจีบพิงกี้ให้มาเล่นหนังในเรื่องพ่อ เรื่องทาสรักอสูรที่เจอกันกองบ่อยๆ ออกไปเที่ยวทะเลกันบ้าง ปัญหามากในการถ่ายรูปก็ต้องให้กี้คอย train pose ไหนดีให้มันสวยๆรูปไม่สวยแต่กี้เก่งมาก อ่านบทแป๊บเดียวจำได้เลย แถมมีเวลามาถ่ายรูปให้อีก ถามเพื่อนตอนเจอข่าวพีคที่สุดตอนนั้นรับมือยังไง พิงกี้บอกว่าฉันมีเกราะป้องกันตัวเอง ฉันพองหนามในที่เท่าทันจะทำได้ แต่ฉันไม่มีหนาม ฉันไม่มีแท็กติกในการตอบ ฉันเป็นเหมือนฉันที่จะตอบเพื่อนหรือใครๆ แต่วงการนี้ต้องสู้ ต้องแข็งแกร่ง มองว่าคำพูดแรงๆของนักแสดงบางทีเขาก็ทำเพื่อปกป้องตัวเอง พิงกี้ยอมรับเจอข่าวแรงๆจนร้องไห้ แต่ก็ยังคงต้องถ่ายละครต่อไป ถ้าถามว่าวันนั้นกลับมาเป็นวันนี้คงไม่มีใครทำร้ายกูได้ ไม่มีใครทะลวงได้ เหมือนเมื่อก่อนคนไม่มี layer ขอบคุณการที่เราเจอโลกอะไรแบบนี้มาเยอะทำให้เรารู้ว่าโคตรเข้มแข็งเลยเอ็มได้กล่าวว่าตอนนี้กี้มีเรื่องเยอะๆ มีคนมาถามว่าจริงไหมกูก็เคยถามมึงไป แต่กูไม่กล้าถามเยอะ มีคนมาถามกูเยอะ พิงกี้บอกว่าแบบนั้นมันก็จริงปะ กูไม่ชอบคำถามแบบนี้ คิดว่ากูสนิทกับมึงคงรู้แหละว่าเรื่องไม่จริง แต่ทำให้กูรู้สึกว่ากูเป็นเพื่อนมึง ไม่สามารถเอาเรื่องของมึงไปเล่าให้คนอื่นได้ มันไม่ใช่เรื่องของกู กูไม่ชอบเรื่องเพื่อนที่เอาไปขยายความ กูรู้สึกแย่มากๆในวันนี้ วันที่เพื่อนได้อยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายมากๆ เรายังเอาเรื่องเพื่อนไปเล่าให้คนอื่นฟังอีก ส่วนเรื่องหัวใจ เอ็มถามเพื่อนซิหัวใจเป็นยังไงบ้างตอนนี้ พิงกี้ก็บอกว่า ก็มีบ้างโฉบเฉี่ยวบ้าง แต่ยังไม่ได้ครองรักกัน ยังไม่ได้จริงจังเรื่องนี้ ถ้าถามว่าอยากมีความรักเข็ดแล้วหรอ ฉันไม่เข็ด แต่ฉันอายุแต่งงานตอน 28 เพื่อนๆทุกคนยังไม่ไปไหนกันเลย ตอนนั้นรู้สึกว่า 28 มันไม่ทันแล้ว เราฟังคนอื่นมามาก เห็นคนรอบข้างแต่งงานเร็วด้วยความอิ่มในวงการด้วย เราอยู่มานาน 28 ปีก็ต้องมีครอบครัว ณ วันนั้นพอมีคนมาขอแต่งงานเลยรู้สึกว่าจะช้าอยู่ใหญ่ตอนนั้นอยากมีครอบครัว พอแล้วกับวงการบันเทิงในตอนนี้เหนื่อยแล้วอยากพักอยากมีลูก ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก คนคิดว่าฉันท้องแต่ว่าไม่ใช่ เอ็มดีใจที่ได้มาคุยกับกี้หวังว่าจะช่วยเป็นยางลบภาพความทรงจำของกี้ออกไป กับคนที่คิดร้าย แรงอย่างโน้นอย่างนี้ จริงๆแล้วกี้เป็นคนน่ารักซื่อซื่อบื้อบางทีก็ชอบให้คนเอาเปรียบจนเพื่อนอย่างเราทนไม่ไหวจริงๆ ดีใจที่ได้มาเจอกันเห็นกี้เข้มแข็งทำให้กูหายห่วงเมื่อก่อนกูห่วงมึงเวลามึงเจอเรื่องร้ายๆมึงจะผ่านไปได้ยังไงวะถ้ากูคงร้องไห้ทุบอกตัวเองตายไปก่อนเลยก่อนจะทิ้งท้ายถึงเพื่อนว่าห่วงเพื่อนอยากให้เพื่อนมีหัวแล้วทางนั้นพิ้งกี้ได้กล่าวทิ้งท้ายว่าขอบคุณที่ให้มาพูดในรายการหวังว่าจะได้เห็นมุมแง่ของความเป็นเพื่อนของเราความเรียวที่สุดและความจริงที่เกิดขึ้นมากที่สุด